ครับก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกท่านนะฮะต้อนรับปี 2025 นะฮะปีนี้ก็ ขออนุญาตใช้ background เป็นบรรยากาศของการจุดพลุเฉลิมฉลองปีใหม่นะฮะ ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ก็จะเป็น background อย่างนี้ไปตลอดคลิปเนี่ยนะฮะ เพื่อให้เราได้เข้ากับบรรยากาศทีนี้วันนี้เองเนี่ยผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของพลังงานรวมของโลกที่มีการปรับเปลี่ยนกันในปีนี้นะครับผมทั้ง3แกนนะฮะ แกนแรกเนี่ยที่อยากจะพูดถึงก็คือแกนของโหราศาสตร์ไทยซึ่งในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยฮะ ปีนี้จะเป็นปีที่ดาวที่เรียกว่าสนุกสนานมากนะฮะเพราะว่าดาวตรีเทพทั้ง3ดวงก็คือพฤหัสดาวเสาร์แล้วก็ดาวราหูเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงกันเยอะมากในปีนี้มีทั้งเดินหน้าและถอยหลังนะฮะซึ่งดวงแรกเนี่ยดาวเสาร์เลย จะเคลื่อนจากราศีมีนเข้ามาสู่ราศี กุมในช่วงวันที่5พฤษภาคมนะฮะซึ่งถือเป็นดาวใหญ่นะฮะแล้วก็ในวันที่14พฤษภาคมเนี่ยก็มีการย้ายของดาวพฤหัส ย้ายจากราศีพฤษภไปสู่ราศีเมถุนนะฮะแล้วดาวเสาร์ก็อยู่สักพักหนึ่งนะฮะก็เดินถอยหลัง กลับเข้าไปอยู่ที่ราศีมีนเหมือนเดิม นะฮะ ก่อนที่ดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายกลับมารวมกันกับดาวราหูอีกครั้งหนึ่งนะฮะในช่วงเดือนสิงหาคม นะครับผมซึ่งเรียกว่า ดาว3ดวงเนี่ยเป็นดาวที่มีบทบาทมากเพราะดาวแต่ละดวงเนี่ยก็จะอยู่กันเป็นปีเลยนะฮะแล้วเป็นดาวพฤหัสก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมปัญญาการเรียนรู้นะฮะความเจริญก้าวหน้าดาวเสาร์ก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับความลำบากยากเข็ญเขาบอกทายโทษทุกข์ทายเสาร์นะฮะทายมัวเมาทายราหูนี่เสาร์กับราหูก็มาอยู่รวมกันที่ราศีกุมนะครับผมในช่วงกลางปีนี้แล้วมีการเดินถอยหลังด้วยเพราะนั้นเนี่ยมันเกิดความวุ่นวายปีนี้จะเป็นปีที่เรียกว่าเกิดความ ชุลมุนวุ่นวายกันเยอะมากนะครับผมทีนี้เรามาดูว่า ผมขอโฟกัสไปที่ดาวพฤหัสนะฮะว่าการที่พฤหัสมีการย้ายเนี่ยในปี 2025 เนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมยังไงบ้างเรื่องแรกเอาเป็นเรื่องใหญ่ๆเลยฮะเรื่องแรกเลยเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดการพัฒนาในเรื่องของการเรียนรู้ด้านต่างๆโดยเฉพาะเรื่องทางจิตวิญญาณปีนี้จะเป็นปีที่ สังคมเนี่ยจะมีการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณสูงมากนะซึ่งจริงๆมันดำเนินมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะเพราะว่าช่วงที่เราปีใหม่เนี่ยเป็นช่วงที่พฤหัสเดินหน้าค่อนข้างเร็วนะครับผมเราจะมีการ มีในคนในสังคมเนี่ยพูดถึงเรื่องการตื่นรู้กันเยอะมากไล่มาตั้งแต่เดือนตุลาเลยซึ่งเดือนตุลาเองเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนพลังงานกันมาละรอบนึงนะของพฤหัสนะครับผมทีนี้ การเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆเนี่ยในด้านของทางศาสนาและความเชื่อเนี่ยปีนี้จะเป็นปีที่เห็นได้ชัดขึ้น นะฮะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความเชื่อความคิดแนวคิดทางจิตวิญญาณของสังคมเนี่ยจะเริ่มได้รับการมาพูดถึงกันเยอะขึ้นแล้วคนจะให้ความสำคัญกับการตื่นรู้เยอะมากขึ้นเลยนะครับปีนี้ผมบอกนะปี 2025 จะเป็นปีที่ จะเห็นคนเนี่ยเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้เนี่ยเยอะขึ้นเยอะมากๆนะครับผมนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยยังมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบการศึกษาต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะฮะเรื่องกฎหมายการ สังคมการปกครองผมจะไม่พูดถึงนะฮะขออนุญาตข้ามไปแล้วกันผมเพราะว่าน่าจะมีเกจิอาจารย์ใหญ่ๆครูบาอาจารย์มาทำนายเรื่องนี้กันอยู่เยอะแล้วก็ไม่เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยอยากจะแตะนะฮะ นะครับผมแล้วก็สำคัญที่สุดนะฮะ การย้ายของพฤหัสเนี่ย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคุณธรรมความคิดการพัฒนาเชิงจิตวิญญาณ ต่อสังคมมีการตื่นตัวกันเยอะมากในเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องของจริยธรรมนะครับผม มีอาจารย์เนี่ยท่านสอนผมไว้ว่า ปีเนี้ยจะเป็นปีที่เขาเรียกว่าสิ่งต่างๆที่ซุกอยู่ใต้พรมและเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ย จะถูกขุดขึ้นมา เผยแพร่เผยแผ่คนผิดจะถูกนำมาลงโทษซึ่งเคสแบบ The Icon เนี่ยฮะ ปีนี้จะเป็นปีที่เราจะเห็นกันได้เยอะมากนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยคนจะให้ความสำคัญกับเรื่องของ ธรรมชาติการให้การตระหนักถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับผม นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นอิทธิพลของการย้ายของดาวพฤหัสแล้วก็รวมถึงพฤหัสจักรรอบใหญ่ในรอบ60ปีด้วยพอพฤหัสเนี่ยจะเวียน5รอบเนี่ยถือเป็นพฤหัสจักร1รอบ1ยุค60ปีเป็นยุคทางโหราศาสตร์ไทยทีนี้เรามาดูกันในทางฮวงจุ้ยทางฮวงจุ้ยเองเนี่ยก็พูดตรงกันเลยนะฮะว่า ช่วงเนี้ยเป็นช่วงเวลาของการเข้าสู่ยุค9ซึ่งจริงๆเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี2567ละตรุษจีนปี2567ซึ่งตอนนั้นก็เหมือนกับเช้าใหม่ๆฮะแสงก็ยังไม่สาดส่องแบบรุนแรงมากเป็นแสงยามเช้าพอเข้า68เนี่ยมันเริ่มเป็นแสงตอน7โมงแล้วภาพมันจะเห็นชัดขึ้นนะฮะซึ่งยุค9ในทางฮวงจุ้ยหมายถึงอะไรหมายถึงยุคของธาตุไฟ พอยุคของธาตุไฟปุ๊บจะเป็นยุคที่เรียกว่าดิจิตอลจะมาเพราะดิจิตอลเทคโนโลยีเนี่ยเป็นธาตุไฟนะฮะก็เป็นยุคที่เทคโนโลยีดิจิตอลต่างๆเนี่ยจะเฟื่องฟูมากนะครับผมเรียกว่าหมดยุคของอสังหาริมทรัพย์นะครับผมเพราะว่าเราอยู่ยุค8มา20ปียุค9เนี่ยในฮวงจุ้ยดาว9ยุคเนี่ยหรือว่าฮวงจุ้ยเต๋าเนี่ยก็จะมีการพูดถึงว่าฮวงจุ้ยในยุคนี้เป็นยุคของธาตุไฟเป็นยุคที่คนที่จะประสบความสำเร็จคือคนปีม้า นะฮะแล้วคนปีวัวหมายเลข9แพะหมายเลข9หมาหมายเลข9แล้วก็ปีมังกรหมายเลข9คนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่จะรุ่งเรืองที่สุดในยุค9นี้นะครับผมเป็นยุคของเทคโนโลยีพลังงานสะอาดพวกนี้จะมีบทบาทนะฮะ นะครับผมแล้วก็เป็นยุคเป็นทิศที่ดีเนี่ยจะเป็นทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม ทีนี้ในทางฮวงจุ้ยเองเนี่ยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงมีการพูดถึงเรื่องการคนจะหันมาสนใจความสุขภายในใจแล้วก็มีการพัฒนาทางจิตวิญญาณมากขึ้นพูดเหมือนกันเลยนะฮะในฮวงจุ้ยและในโหราศาสตร์นะฮะแล้วก็เป็นยุคที่ความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยจะมากขึ้นนะฮะสังคมจะเน้นเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับผมเพราะนั้นยุค9ทางด้านฮวงจุ้ยเองเนี่ยก็มีความสอดคล้องกันกับพระรหัสจักรทางโหราศาสตร์ไทยทีนี้เรามาดูในเชิงจิตวิญญาณเองเนี่ย เขาก็บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กของโลกซึ่งการกลับขั้วของสนามแม่เหล็กของโลกเนี่ย ในทางจิตวิญญาณเราก็จะมองว่าเป็นเรื่องของการที่ปรับพลังงานจากเดิมที่เราใช้พลังงานหยางในการพัฒนาโลกนะฮะหรือพลังงานมัสคิลีนเนี่ยมันจะเกิดการกลับด้านกัน นับจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นพลังงานหยิน นะฮะหรือพลังงาน feminine เนี่ยจะขึ้นมาเป็นผู้นำเพราะนั้นในยุคนี้หรือในปีนี้เองนะฮะเริ่มต้นจากปี ตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะจริงๆเราก็เริ่มต้นมาสักระยะนะฮะเราจะเริ่มเห็นผู้หญิงเนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะฮะเราจะสังเกตนะฮะไม่ว่าจะเป็นอย่างมาดามแป้งเนี่ยก็ได้รับเลือกให้เป็นนายกสมาคมอะไรเงี้ยหรือว่าทางเราก็ได้นายกที่เป็นผู้หญิงด้วยนะฮะคุณอุ๋งอิงเนี่ยก็จะเข้ามามีบทบาทผู้หญิงเนี่ยจะเริ่มเข้ามามีบทบาทในเรื่องการเมืองการปกครองและเป็นผู้นำบริษัทต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มให้การยอมรับผู้บริหารที่เป็นผู้หญิงมากขึ้นเรียกว่าเป็นยุคที่ผู้หญิงเก่งแล้วครับผมเพราะนั้นพลังงานมัสคิลีนก็จะเริ่มปรับไปเป็นพลังงานแห่งการปกป้องนะฮะผู้หญิงก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทในการบริหารสังคมขึ้นมาด้วยเพราะนั้นเขาจะบริหารด้วยพลังของความรักแล้วก็ความเมตตานะฮะอันนี้เป็นแล้วเรียกว่าเป็นปีนี้จะเป็นปีแห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะครับผมคนจะพูดถึงเรื่องการตื่นรู้เยอะขึ้นนะฮะจะจริงๆลากมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะฮะตั้งแต่ตุลาเนี่ย จะมีการส่งพลังงานกันขึ้นมาเนี่ยเพื่อยกระดับจิตวิญญาณของคนที่อยู่ในเส้นทางเนี่ยเยอะขึ้นจะมีการกระเทาะอัตราอะไรต่างๆกันเพื่อให้คนตื่นมากขึ้นนะครับผมเรียกว่าปีนี้จะเป็นปีที่เราเห็นชัดมากๆเลยในเรื่องของการ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยจะมีคนจำนวนเยอะมากที่เริ่มเข้าสู่เส้นทางนี้ไม่ว่าจะด้วยวิธีการอะไรจะโดนกระเทาะกันมาแบบไหนก็ไม่ทราบนะฮะแล้วสำคัญที่สุดนะครับผมปี 2025 เนี่ยจะเริ่มเป็นปีที่เราเนี่ยจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของต่างมิติ เกี่ยวกับเรื่องของ เรียกว่ามนุษย์ต่างดาวหรือ UFO เนี่ยมากขึ้นจะสังเกตนะฮะอย่างช่องของพี่พีทเนี่ยฮะก็เริ่มออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันหนักหน่วงขึ้นนี้ล่าสุดผมก็แอบตกใจนะฮะเพราะว่า อย่าง หมอปลายเนี่ยตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นอาจารย์ทางด้านมิติที่4แต่พอท่านมาออกรายการของพี่พีทเนี่ยโอ้โห ผมก็ไม่นึกว่าท่านเป็นมิติที่5เลยนะฮะเพราะว่าท่านก็ไป galactic อะไรกันมาแล้วเนี่ยก็ลองไปตามฟังกันดูนะฮะถ้าเกิดอยู่ใน Facebook เนี่ยผมก็จะมีเอาคลิปของพี่พีทมาลงด้วยเพราะนั้นปีหน้าเนี่ยหรือปีนี้เนี่ย2025เนี่ยเรียกว่าเป็นปีแห่งการตื่นรู้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นปีที่เราจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับต่างมิติอะไรกันได้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะสังคมจะเริ่มได้ยินเรื่องพวกนี้มากขึ้นจะเริ่มได้ยินข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นแล้วคนก็จะเริ่มเข้ามาทำสมาธินะฮะเริ่มเข้ามาทำ sound healing เริ่มรู้จักการทำ sound healing เริ่มรู้จักการนั่งสมาธิอะไรต่างๆนะครับผมกันมากขึ้นเรียกว่าเป็นปีที่ เปลี่ยนยุคจริงๆนะฮะเป็นยุคของการตื่นรู้จริงๆนะครับผมและเป็นการตื่นรู้ในระดับจิตวิญญาณด้วยซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะไม่มีการอิงศาสนาอะไรเลยนะฮะก็จะทุกคนก็จะเริ่มที่จะพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองเริ่มที่จะหาเส้นทางชีวิตของตัวเองเริ่มที่จะมา ค้นพบว่าเราเกิดมาทำไม เริ่มเชื่อมต่อกับ Higher Self เพราะฉะนั้นเองเนี่ยปีนี้จะเป็นปีที่เรียกว่าสนุกสนานมากนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะ ฮวงจุ้ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าโหราศาสตร์เนี่ยล้วนแล้วแต่บ่งบอกมาทางทิศทางเดียวกันหมดเลยว่าโลกเราเนี่ยกำลังปรับเปลี่ยนละเข้าสู่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็ขอให้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการที่จะเตรียมตัวในการปรับตัวนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผมทุกๆท่านครับผมขอบคุณครับ